จะมีกลิ่นที่เหมือนได้ inspire มาจาก สถานที่ที่ได้ไปเที่ยวมาหรือสถานที่ที่มีความทรงจำอยู่คล้ายคอนเซปต์สีเหมือนหนึ่งชีวิต ชีวิตเราก็เหมือนสีขาว สีสันต่างๆที่เกิดขึ้นมามันก็เป็นเหมือนความทรงจำเทียนเนี่ยเวลาจุดใช่ไหมคะอย่างช่วงแรกๆอ่ะเราจะเห็นสีสันอย่างชัดเจนเนาะมันก็เหมือนชีวิตของเราที่เจอความทรงจำมาในช่วงแรกๆไม่ว่าจะเป็นความทรงจำที่มีความสุขมากแค่ไหนหรือเศร้ามากแค่ไหนมันจะชัดเจนแค่ในช่วงแรกเวลาจุดไปอ่ะสุดท้ายมันก็ละลายกลืนกลายเป็นสีขาวดังเดิมก็จะเป็นเหมือนปลอบประโลมผู้คนจากเรื่องราวที่ไม่ว่าจะเลวร้ายมากแค่ไหนอย่างเงี้ยวันหนึ่งมันก็จะจางหายไป ที่จริงที่แบรนด์อะ point หลักๆเลยก็คือเหมือนเราอยากจะสร้างวันที่ดีเนาะให้กับผู้คนนะคะไม่ว่าจะ เศร้ามาไม่ว่าจะแบบว่าเครียดอะไรมาเงี้ยคืออยากจะ made ลูกค้าค่ะ made my day เน้นเรื่องการเยียวยารักษาจิตใจเป็นหลักจริงๆความเชื่อก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าหลักๆแล้วมันเหมือนอยู่ที่ตัวเราอะเหมือนเรา เราดึงดูดมันเป็นกฎแห่งแรงดึงดูดเราคิดดีเราทำดีเราเชื่อว่ามันจะเป็นสิ่งดีๆเกิดขึ้นอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็จะดี ทำปุ๊บตอนนั้นคือขายดีเลยตั้งแต่คอลเลคชันแรกที่ออกแล้วก็ลูกค้าบอกต่อทันที อืมเหมือนจะมาจากการแท็กนะคะอ่าการแท็กการบอกต่อแล้วก็โพสต์ที่ติดแฮชแท็ก อันเนี้ยจะได้เยอะเนาะแต่เราต้องแท็กให้ถูกจุดอะไรประมาณเนี้ยอืมใช้คำให้ถูกก็จะได้มาจากตรงนั้นครั้งแรกไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง ad เบรกไปเพราะว่าต้องเข้าเวงานประจำเนาะแล้วเราก็ต้องไปทำงานตรงนั้นโฟกัสตรงนั้นเราไม่ได้มีเวลามาตรงนี้แล้วก็มันจะมีเรื่องคุณภาพที่เราหลุดไปบ้างมาขาดความใส่ใจนั่นแหละเนาะผลิตภัณฑ์แล้วก็โควิดมาอีกทีหลังจากนั้นแต่โควิดก็ drop โควิดก็ drop ไปเยอะก็เลยเจอผลกระทบเป็นอีกแบบหนึ่งไปแต่ท้อที่สุดก็คือเหมือนช่วงนั้นอะ เราหลุด คิว ซี เนาะคุณภาพเราไม่ถึงแล้วเราโดน feedback มาเยอะ มันจะมีลูกค้าคนหนึ่งคือเขา depress หนักมากเนาะคือเขาเป็นซึมเศร้าแล้วก็เหมือนช่วงนั้นโควิดช่วงโควิดเขาตกงานนะ เขาก็มีบ้านต้องผ่อนมีลูกอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาก็ดิ่งดิ่งมากๆแล้วก็เลยแบบเออเราแนะนำอันนี้ไปให้จุดนะพอเขาไปปุ๊บเอ้ยเขาแบบว่าจากตอนแรกที่เขาจะไปแล้วอะอืมประมาณนั้นน่ะเออเราก็ดึงเขากลับมาได้นะเนี่ยคือเคสเนี้ยแล้วเขาก็ติดต่อกลับมาว่าเออมันดีขึ้นเยอะเลยคือไม่รู้เกี่ยวไหมเขาก็บอกนะเขาก็ไม่ได้งมงายค่ะนะเขาบอกไม่รู้เกี่ยวไหมแต่รู้สึกว่าแบบ สภาพแวดล้อมมันดีขึ้นเยอะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทีเนี้ยเราก็กลับมาคิดอีกครั้งหนึ่งเราก็จะทำให้มันไม่หลุด คิว ซี เลยใช่ไหมคะทุกอย่างอ่ะคนเรามันพลาดได้อ่ะอืมใช่เพราะฉะนั้นเราก็ แทนที่เราจะจมกับข้อผิดพลาดตรงนั้นอ่ะไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยเราลองมาแก้ไขข้อผิดพลาดตรงนั้นดีกว่า เหมือนกับว่าเราล้มไปแล้วหนึ่งรอบใช่ไหมจริงๆจะเลิกทำก็ได้ เพราะว่ามันก็ดูอาจจะแบบเราไม่รู้ไงข้างหน้ามันจะดีกว่านี้หรือมันจะไม่ดีกว่านี้ก็ได้เนาะเออแต่ว่าการล้มเพราะเรื่องราวสิ่งแวดล้อมรอบข้างอะไรเงี้ย อืม เราอยากจะทำต่อ รู้สึกอยากทำอะไรดีๆต่อไปเรื่อยๆอ่ะคือยิ่งเราได้รับ feedback มาเท่าไหร่ยิ่งคน feel ได้เงี้ยยิ่งอยากทำอืมตอนนี้ถึงจะยังไม่ได้เป็นที่รู้จักมากอะไรเงี้ยก็อยากจะเปิดเปิดก็อยากจะไปให้ได้มากกว่านี้อีกหรือเขาเรียกว่าอยากทำให้เต็มที่นั่นแหละอืม ก็ รู้สึกว่ายังอยากทำให้ได้มากกว่านี้เนาะหรือไปได้มากกว่านี้อีกก่อนที่จะล้มเลิกจริงๆอ่ะ คือถ้าล้มจริงๆอ่ะอยากจะเป็นเพราะว่าเราจะไม่ทำมันแล้วอ่ะเราแบบเราไม่เอาแล้วอะไรเงี้ยเพราะตัวเรา หมดหมดกับมันแล้วอืม